โอ้ยมึงเอ้ยเนาะ ค้นเข้าคักๆห้องกูนี่ บ่มีอิหยังดีดอก มุ่นเบิดเลยห้องกูบัดนี้ แม่มึงเอ้ยเนาะ เคยตายติ บ่ได้ค้นห้องคนนี่ แม่ง มุ่นเบิดเลยห้องกูบัดนี้ มุ้งกูก็ออกไปข้างนอก โอ้ มันแกล้งกูได้คักแท้เนาะนี่เนาะ มุ่นเบิดเลยห้องกูบัดนี้ เฮ็ดดีๆ นี่ เอ้ย กูเห็นหน้ามึงเด้อ เด้อ ฆ่าแม่งตาย ยิงแม่งตายเบิดมึงเลยนะ เหี้ย กูอยู่ซื่อๆ แต่พ่อกูแหม มันแกล้งกูได้คักได้แน่ เนี่ย มุ่นเบิดอโลดเว้ย อันนี้ก็เอาห้องกูออกมา ออกมาตายบ่ แม่มึง นี่เฮ็ดเอากูมุ่นเบิดเลยบัดนี้ กูสิอดอีกได้โดนบ่น้อนี่น้อ กูนี่น้อ ยิงแม่มึงตายเบิดซะบ่ สิมาเฮ็ดกับกูคักแน่คักนี่แม่มึงแท้ ค้นของกูไปเบิด ห่วยเอ้ยเนาะ